สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel แก้ท่อตันช่างเอ๋นะครับ ครับวันนี้เราจะไปสำรวจน้ำรั่วกันนะครับ การสำรวจน้ำรั่ววันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็น งานที่ค่อนข้างจะ ซีเรียสนะครับ เพราะเนื่องจากว่าลูกค้าเองเนี่ยก็เพิ่งจะ ทำการ รีโนเวทในส่วนรอบๆบ้านใหม่ นะครับเราพบว่ามีปัญหาน้ำรั่ว เราก็จะไปทำการตรวจสอบกันครับว่าปริมาณการรั่วมากน้อยขนาดไหน แล้วก็ทำการ ค้นหาจุดรั่วนะครับ อย่างที่เรียนแล้วแล้วนะครับว่า งานส่วนใหญ่ที่เรามักเข้าไปเนี่ย มักจะผ่านจาก การสำรวจการแก้ไข ของเพื่อนๆช่างนะครับ มาก่อนแล้ว แต่ต้องขอออกตัวก่อนนะครับ ไม่ใช่เราว่าเราจะเก่งหรืออะไรอย่างอย่างไรนะครับ เพียงแต่ว่าวิธีการตรวจสอบของเรามีมาตรฐาน และขั้นตอนที่ถูกต้อง นะครับ ทำให้เราสามารถ หา จุดที่มีปัญหาได้ นะครับ ถึงแม้จะใช้เวลาในการหา ในงานงานหนึ่งเนี่ยเวลานะครับในการหาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆ นะครับ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า นาที ไปจนถึง บอกแปดชั่วโมงก็มี นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าบ้านของแต่ละหลัง นะครับบ้านของ เอ่อผู้ที่พบปัญหาเนี่ย มี texture หลากหลาย นะครับมีขนาดพื้นที่กว้าง ครับเราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการสุ่ม เจาะ นะครับ เพื่อให้แน่ชัดอย่างที่เห็นนี่นะครับ ก่อนที่เราจะ ทำการเจาะ นะครับเพื่อ ยืนยันแผล นะครับเราจะตรวจสอบให้แน่ชัดจริงๆนะครับ จะไม่มีการเจาะเพื่อสุ่มใดๆทั้งสิ้น นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ พื้นที่เริ่มแคบลงแคบลงเรื่อยๆ นะครับแล้วเราก็จะ ทำการเจาะและยืนยัน นะครับในส่วนของพื้นที่ ครับเรามาดูกันครับว่าแผลเป็นอย่างไร ในส่วนการเจาะเพื่อเปิดดูแผลนะครับก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับอีกวันรุ่งขึ้นนะครับเพื่อจะยืนยันนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอส ซี Asset นะครับที่ให้ความไว้วางใจ ทีมงานแก้ท่อตันช่างเอและดรเดนในการเข้าสำรวจหาน้ำรั่วถึงแม้จะเป็นทีมที่สาม ก็ขอ ขอบคุณนะครับ สุดท้ายก็ต้องพบกับเรา ขอบคุณมากครับ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ อย่าลืมครับ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ ห้า สาม ห้า หก แปด แก้ท่อตันช่างเอยินดีให้บริการโอกูด